สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันในช่องไนท์channel เด้อจ้า พาเด็กน้อยมาหาเก็บดอกกระเจียว นี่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  ได้หลายแล้วเด้อจ้าที่แรกว่ามันบ่มีก็เลยบ่ถ่ายเนาะค่ะ ทั้งหลานสองหลาน น้องไนท์สวัสดีครับหรือยัง
สวัสดีครับ
นี่แม่จ้ะ ได้สิเต็มตะกร้าผักหวานเลยเด้อจ้ะ มีไหมน้องเพียว มีไหมนั่นไงดอกนั้นน่ะน่ะน่ะ เออ เด็กน้อยกำลัง เก็บลูกเก็บเก็บเออ แถวนี้มักนิยมผัดไข่เนาะจ้ะ น้องการอันนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอเหี่ยว หาดอกงามๆครับครับ ทางนู้นไม่มีทางนู้นไม่มีเนี่ยเดินลงไปตรงนี้ไปถึงตรงนั้นมันก็สุดแล้วเดินกลับไปหารถ มันแก่นะน้องการเอาไปลื่นนะลูก เด็กน้อยก็หาม่วนจ้ะ โอ้ยบางแน่น้องในได้นะ ดอกงามงามพี่น้องคือเนี่ยเลาะลงไปทางนี้ข้างข้างคลองไปเรื่อยๆแล้วก็ขาหวนกลับไปนู่น น้องพี่น้องการเด ไหน ไปนู่นน้องเพียวค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปถึงตรงใกล้ๆต้นผักหวานน่ะ หลักเงินคนกันนะ <laughs> ไปพี่น้อง ต้นผักหวานอยู่นี่นี่เด้ต้นผักหวานนะต้นผักหวานต้นเก่าต้นนั้นนั่นแหละต้นที่แม่บอกอ่ะ นี่ผักหวานอยู่นี่แตกดีน่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บให้น้องการให้ย่าต้มจิ้มน้ำพริก เนี่ยลงไปถึงมุมนี้เนี่ยมุมเนี้ยผักเนี่ยมุมเนี้ยมันก็หมดแล้วผักดอกกระเจียวอ่ะ อย่างสวยไว้ นู่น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 น้องการนู่นปลายไม้ตรงนั้นแดงแดงอยู่นู่น
ป้า สวยจัง
จ้าเข้าใจ ฝากคลิปฝากช่องเลยเด้อค่ะพี่น้องท่านใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้า เลาะหาดอกกระเจียวกับเด็กน้อยก่อน เลาะหาก่อนจ้ะ เด็กก็ย่างหากันอยู่นู่น น้องนายถือมา เลาะไปทั้งนี้หน่อยเลาะไปนี่เดี๋ยวออกไปหารถแล้วหนึ่ง เลาะไป อ้วนเจอไหมอ้วน บ่เจอ รอยงัว โอ้ย
ไอเพียวบอกว่ารอยนก
เอาใส่ ไป พาเด็กๆกลับกันจ้ะ ได้หลายแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นทางเลยจ้ะ อันนี้ถนนหลวงเลยจ้ะ ถนนหลวงทางไปลานหอย พาเด็กน้อยกลับกัน เดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานในรถ ไปพาเด็กน้อยกลับเลยจ้ะพี่น้อง ขึ้นฮอดรถแล้วนี่ นี่ก็ถนนดำ ย่างมานิดเดียว
โอ้ย มีสี่คนที่สาม
ระวังรถเด้อ
เขาบอกว่าขึ้นมีดค่ะ ใครคะ ใครมาวะ ที่ถือมีดถือเสียมใช่ปะ
อ่ะ ไป เอาน้องนายเอาตะกร้าดอกกระเจียวดิ โอ้ นี่จ้ะพี่น้องก็ได้หลายเด้อจ้ะ ได้เกินครึ่งตะกร้าขึ้นไป อย่าหมุนสิ มันตาลาย ไป เอาตะกร้าขึ้นรถไป สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน สวัสดีครับ เจ้าเพียวล่ะ เออ ไป สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้กะสิลาพี่และน้องส่ำนี้เด้อค่ะ พาเด็กน้อยไปตักหินอีก ตักหินมาผสมปูนเทหน้าบ้านนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อจ้า